อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันในยามบ่ายๆอากาศร้อนๆมื้อนี้ มื้อนี้พวกเขาสิพากันเดินทางเข้าป่า มื้อนี้ไปหา นอนป่าหากินเข้าป่าอีกแล้ว นี่เขาไปนำกันสองคน ไปกับนายพรานดูคือเก่า จะได้มื้อนี้
ฮะ เก่าแล้วไกลไปนำ
เอาไก่ไปนำ
อืมสองตัว
เอาสองตัวเลยบ่
อืม
โอ้ไก่ผูเนาะตัวนี้เนาะ
อืมตัวนี้ไกลมี
ตัวนี้ไก่แม่โอ้เอาไปเป็นคู่เลย
กูเลย
โอ้ คักแล้วคักแล้วโอ้อุปกรณ์เฮา นี่นะ
อืม
ถือนี่ก็ตุกขึ้นไปพร้อม ตุกขึ้นไปหายน้ำอยู่เทิงผู้พุ่นแหละอยู่ผู้พุ่นแหละ อันนี้ผ้าบัดกับบางเทื่อฝนตกพอได้แก้ไขเนาะ
อืม
คันสับบ่ได้ได้อันนอนหนาวสั่นกับกับได้
<laughs> เดี๋ยวดูฝนในช่วง
เออ
ไปอยู่ตรงยังไงก็ตก
ไปบัดนี้ก็สิพากันเดินทางก่อนเว้าหลายแหละ ต้องมาลุ้นมาส้มกันว่าเฮาสิไปบ่อนใดเฮาสิมานบ่หรือบ่มานเนาะเฮาสิได้หยังกินแลงไปนี่หรือว่าสิจำแจ่วบ่พี่น้อง เบิ่งกัน มาฮอดนี่ก็พากันจอดพักผ่อนกินน้ำกินไหนก่อนจังหน่อย จังหน่อยจังไปต่อ
เต็มเดทมั้ง
เป็นจะได้ได้ผ่าน
ให้เต็มเดทมาเฮียงเนาะ
เป็นได้มาใกล้อยู่บ่นี่
ก็ บ่เคยมาคือว่าไกลๆหน่อยนึง
เนาะ แต่แม่งขี้หนักแม่ง ขี้ไห้บ่
นี่นะ
ขี้หนักต่างคนต่างห้องเนาะ พักผ่อนจังหน่อยออกเดินทางต่อนะ ห่วยเฮ็ดหยังเดียวนี่ คือบ่มาจักเทื่อ โอ้ย ปล่อยลงมาเลย อย่าเบรกอย่างเดียว หนทางคนบ่ได้เที่ยวดนแน่นเลย
เก่งนะเจ้าเนาะครับเนาะ
เป็นจะได
ผมเอานี่จะไหลลงจะเล็ดหลุดโอ้ยว่ะ
ระวังไม้นะฮะ นี่นี่นี่เอาลงมานี่ก็ได้นี่ นี่นี่เอาลงมาห้องนี่
ทางนี้ได้อยู่เนาะ
ห้องนี่ก็วิทย์เลยเออ เดี๋ยวจะเอาไม้ออกเอาน้ำออก
จึงจึงเอาดีกว่าเนาะ
เออ
เนาะ
ฮะ
จึงเอาเนาะ
เออแล้วก็แล้วแต่ จึงเอาก็ได้บ่ บ่ต้องเบรกมันต่ำ โอ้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 ย เฮ้ย เออเอา โอเคค่อย ปล่อยลงเลย ปล่อยลงเลย โอ้ย บวิดบวิดเดี๋ยวเดี๋ยวมันตกมันตกลงมาก่อน ย่อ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  ย่อพี่พี่เมื่อคืนพี่เออ เลย ทางเลย โอ้ยตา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 ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไปทางนาเนี่ยมึงนา โอ้
กันไฟไม่ฟ้าเนาะ
ยังไม่ปลาล่ำไม่ใช่รถเข้าบ่ได้เลย ไก่เฮาก็ พักผ่อนจักหน่อยคนก็พักผ่อนแหละ สิออกเดินทางนะบัดนี้ พากันไปหาซอกอยู่หากิน หาเบิ่งสถานที่ ก็จะได้ไปไกลเนี่ยเอาคนละตัวเนาะ
อืม
คอยเลือกเอานี่เด้อคอยเด้อ
อืมอืม
นี่แหละเอาสายก่อยนี่แหละ ไปหาเลาะ เอาบัดนี้ก็สิพากันไปหาลัดแรงหาเลาะป่าเลาะดงเบิ่งก่อนไปจะได้แถวใดไปตาเนาะ ยานี่ยิ่งนกเป่าอยู่เทิงปลายไม้อยู่ แล้วบินมาทางพี่ บินมาทางพี่เลย ได้ยินเสียงปุ๊ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจุดใดมันตก คิดว่าน่าสิแม่นนกนั่นแหละตก นกเป่าหรือนกเขาสิประมาณนี้แหละมันเพราะมันอยู่สูงเด้ คิดว่าน่าสิตกแถวจุดนี้แหละได้ยินจากเสียงดังปุ๊ นกตกมันก็แห้งเติบเนาะนกใหญ่ บินมาไกลเติบ จนคิดว่ามันคือสิบ่ตกกันเลยถึก คนผู้ถีบเลย ถือก้นบ่ถือใส่บุ บ่เห็นแล้ว เสียดายเด้ แบบว่ามันอยู่เทิงหัวกระทันหันน่ะนะ เลยกาดนำบ่ทันหาหม้องกาดบ่ได้ ยิงเลย สรุปแล้วว่าบ่เห็น ยิงตกแต่บ่เห็น โอ้ตกไกลโพดเนาะมันบ่ถือแบบเต็มๆนะ อืม เสียดายเด้เนาะ คิดว่าน่าสิแม่นบักหวีบที่หลายๆคนเว้า มักแต่ว่า ผ่านมักเขากิน แม่นบ่ นี่ อยู่ในพุ่นน่ะ เสียงไก่ป่าคัน สิลองตองบ่ โอ้บ่ได้ยำดอกแนวนี่ ไก่นี่ก็เอาโก้ย บ่ติ้งอยู่เวลาไก่ผูเขามา ไก่ป่าเขามาไก่ป่าเขามาก็จนมาง่อยโพดเลยนี่จนอยู่นี่เลย นี่นี่โพดนี่ โอ้ ลายอีหลีนี่แน่เลยนะจึ้งเนี่ยบ่ติ้งเนี่ย จะเฮ็ดแนวนะ มื้อเช้าจะเป็นแนวนี่ข้อยสิจัดการจะเบิ่ง แม่พันธุ์กับแม่พันธุ์แหละ <laughs> ตอนจังหนึ่งคือจะมาหาวเป็นพวกไก่ผูเขามาไอ้ไก่มิด บ่ติ้งอยู่ โอ้ย เว้ามาแล้วก็เสียดายเนาะ ต่อไก่เขามา แต่ว่า ตัวต่อบ่เข้า ตัวเขาเพิ่นบ่ได้ต่อมันเลยมาทางหลัง มันเลยแล่นมาทางหลังหยอกๆๆๆโอ้เสียดาย อิหยังอีกเลย ฮ้องหยังอีกเลยนี่ฮะ ฮะ มันตอนให้ฮ้องบ่ฮ้องตอนมันเข้ามาใกล้ๆสิก่อยเอ้ามันก็บ่ก่อย ไก่ก็ได้ รถเซยเหงาอยู่คือไก่ถูกผากนี่ ยอมบ่จักหลาย แน่พัดแต่โดนปราบมานี่ เป็นงานได้เที่ยวนี่ เที่ยวก่อนเธอบ่เป็นงานเด้ เธอเลยโดนปราบ โดนปราบมาบาทหนึ่งเลยเป็นงานเลย กระตากเองเลย โห นะมื้อเช้ายังว่ากันไหม สำหรับภารกิจต่อไก่นี่ก็เริ่มค่ำแล้วเริ่มมืดแล้ว ไก่คือสิบ่เข้าดอก ได้ผ่านเข้ามาแล้วบ่ทีมงานเฮา มิด ถ้ามิดแนวนี้ก็คือสิยังบ่ทันมานะ ถ้ามาแล้วคือสิดังไฟถาเบิ่งส่ง แต่นี่ยังบ่ทันมา บัดนี้ในผ่านเขาก็มาแล้ว เป็นจะได้
โอ้
จนค่ำจนมืด
ฟังเสียงไก่ขัน
<laughs> ว่านึกว่าลงทางก็ได้เดี๋ยวนี้
เสียงไก่ขันสองสมอง
ม่วนอยู่บ่
ไก่ขันสองสมองมันไก่ห่างเนาะขันห่างเนาะ
อืม
มันคือผ่าคือพ้นบ่ใช่ไหม
คึมได้มันเป็นตาสิตกมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ยแต่แกหน่อยตัวนึง
เอ้า มีหยังมันไกลหน่อยก็เอาบัดนี้เจ้าก็
บ่หน่อยมันได้แล้วซ้ำนึงทำไม
บ้าไก่น้อยตัวหนึ่งว่าซั่น
เกิดพอมันแล้ว
โอ้ยมันบ่ได้น้อยได้นี่ฮะ
เดี๋ยวจะโผล่เนาะ
เออ น้อยบ่นี่ฮะเบิ่งเดือยเบิ่งเดือย น้อยบ่นี่ฮะ
เกิดพอมันแล้ว
โอ้ ถ้ามันได้ตีหั่นได้ พูด ซอดแล้ว เนียงไก่ต่อเจ้าฮะ ถ้ามันได้ตีโอ้ เขากกปีกเนาะ เรียบร้อยจัดไปหนึ่งแต้มเพิ่นเฮ็ดโอ้สมเพิ่นหาวอีหลีเนาะ
โอ้เหยียบน้ำ
หยิบน้ำอีก อย่าบอกได้ว่า บ่ได้ใส่เกิบย่างไป
บ่ถอดถือบ่
<laughs> นั่นแหละมีเกิบให้ใส่บ่ใส่ หยิบน้ำบัดนี้
เหยียบมันดังเลยทั้งนั้น
เออ
ใบตองลายลาย
โอ้คอยตี
คือคือยินเสียงปืนเดี๋ยวอยู่
เอ้ายิงโอ้ยตายตายโอ้ย เบิ่นแห้งแล้วเบิ่งส่ง
หมื่นหมื่น
โอ้ยิงนกเป้า
โอ้ลูกเป่ากินให้บ่
บ่นะมันอยู่ในหนทางบริการเลย สั่นเดือดๆยิงใส่คนผุที่บินไปเฮิงเติบปุโลดไปหาบ่เห็น
อ่ะ เดี๋ยวคือคือเสียงคือป่องอิหยังเนาะ
โอ้ บ่ถึงปีกก็ถึง ก้นเพิ่นแล้ว คนผุปานนั้น หับตายแล้วมันตกแล้วไปนำหาก็บ่เห็น เสียดายเด้ เฮ็ดหยังนี่ฮะ
กินชม
เล่
เบิดเลย
มากินชมเลย
<laughs> แมวมากเลย
โอ้ ระวังเด้อมื้อแลงเด้อกินชมเด้อ ดูแลหน่อยเด้อ ดังไฟกำลังติดคักๆ เอาลูกทึนๆมานะไฟเฮา อยู่กันสองคนดังไฟกองใหญ่ๆหรอก กระตุกน้ำก็ถือมาแต่กระตุกเนาะ
ตุกดีใส่หน้าไม้เนาะตุก
ตุกหัวเนาะ อย่ามัน เอาหนับไม่แถวพี่ละ ขึ้นผู้มือไปเลาะแถวตีนผู้แถวยอดหวย สิบ่มีบ่หนับ
เอามาสองเลยนะเป็นมีตัวหนึ่ง
โอ้อันนี้เห็นไหม
เออ
เขาสองตัวหู
เออ
แต่คือบ่ยิงบาทเดียวสองตัวเลย
มันอยู่คนละห้อง
<laughs> แดงจะครึ่งเลย
ยิงตัวนี้แล้วแกมีอีกตื่นออก ขาเนาะระวังเล็กไฟด้วย
เออ เอาไว้เลยเอาไว้ในกระตารถ โอ้ถือคางพุ่นเนาะ มันเพิ่นปิ้นคางมาใส่เป็นบ่
มันปีนที่ขาง ปีนที่ขางไป
โอ้ยควงจริงๆเลย
อ่ะ
โอ
มันควง้ไว้สิแหละ โอ้ยนี่
โอ้คักแล้วเดี๋ยวนะเต็มโตเลยแหละ ปิ้นเอิร์กนี่บ่จะคักมาได้ข่อย เอามาคางแนวนี้แหละมันจัง <laughs> ได้ใหญ่
มันปีนถือไกลดิไกลคือ
เออ
เบียนะผมนะผม
ปีขาดเป็นชีเลยได้ลูก มันแห้งเนาะ
มันก็บ่ไกลปานใดติซ้ำนี่ซ้ำ ซ้ำนี่ซ้ำห้องนี่
โอ้กับบุไกเนาะ
อืม
โอ้เข่าพี่ได้ จะจักลูกดิฮะ เข่าหัวดิถือบ่
เออโลกบ่เรียนเนาะมีมีมันออกข้างข้างโกดนี่ได้
อ๋ออีบ่ฮะ
มีมีลูกปืนออกบงที่
โอ้
มันสิมันสิเข้าไปสิวะเดี๋ยวสิ
เออมันเข่าแบบมัน
เนาะมันเข้าทางข้าง
เฉียดๆไปเลยก็มี
อืม
โอ้ คักแล้ว บัดนี้เขาก็สิตัดเอา อันนี้ เอาขา ขาไก่
เอาไปเฮ็ดกินกินบ่ได้
เฮ็ดกินก็กินบ่ได้ ตัดเอาไปเฮ็ดยาซะ
เออมันสิอาบ
บางคนว่าเอาไปเฮ็ดยาเฮ็ดยาดีดียังไงลูก
จังว่าให้ผู้เฒ่าผู้เพิ่นว่า
เออแต่ว่าก่อนเฮาสิตัดเอานี่เฮาลกค้นแล้วเฮาก็ บ่ให้เผาบ่ให้ลวกบ่ให้อิหยังได้เฮาตัดโลดก็หรือว่าเฮาได้มาแล้วเฮาตัดเอาโลด แบบ
เดี๋ยวบ่ให้ถึงไฟเป็นยา
บ่ให้ถือไฟ แล้วถ้าถือไฟแล้วมันสิจืดเพิ่นว่า เขาบ่ให้ถือไฟตัดเอาก่อนเฮาก็ ตัดเอาไปไว้บางที มีแนวก็อยากใส่มันเด้
เนี่ยจะเปลี่ยนเนาะแล่นหาบ่มีได้บัดนี้โอ้ยอยากได้ไก่ป่าดิว่ะ
อืม อืม ให้ฮักก็บ่ได้ได้ <laughs> ว้าย คือห่อนแท้บ่ ว้ายคือห่อนแท้
ไว้เนาะเอาห้องห้องปกปกโลดอ่ะ
ตัดแล้วเนาะ
อืม ตัดขนก็ได้อ่ะ
คู่นี้บ่
อ่ะ แล้วก็
นี่
คักแล้ว
เอาแต่สองอัน เดือยขนาด บ่ให้ถือไพ่เพิ่นว่า คือเว้าเนาะไอ้ลูกเนาะ
อืม
ลาบเนาะ
อืมนี่อาทิตย์นี้ตอน
บางคนก็ว่าก้อย แต่เขาลาบเขาบ่ได้ใส่ก้อย อ่ะ
อ้าว
กับประชมเขาได้ซะ
มะขามดิ
ตำตำบ่ใส่เลยเนาะ
อืม
โอ้คักหลายแต่พระเนาะ ขามเขาก็เอามา เอาบ่แดงบ่มีกันในดงใหญ่นั่น
มันหยาหมดเลยเนาะ เดี๋ยวน้ำเนี่ยหากันมีอาทิตย์
มีน้ำบ่ได้หั่น
อันนี้ในตุก
บ่ เอาจงไว้ก็ได้ยังสิ ได้ใส่ลืมถ้วยได้ไอ้ดู ถ้วยก็บ่เฮาเอาลงมาแล้วนะ มื้อนี้เขาเช็ดเมนู คือเก่าหั่นแหละ ของแซ่บ นี่
กำลังสมบูรณ์เนาะ กำลังสมบูรณ์เหรอ
อืม พิษอยู่ลุ่มอยู่ เขาสิถือเอาแต่เนื้อมัน เนื้อมันมาเห็ดอันนี้เห็ดลาบ นะ ขัวเนื้อก่อนบัดนี้ ขัวเนื้อสิเกียมลาบ
คอยได้ยินเสียงเจ้าแต่พวกน้อยหนึ่งเท่านั้นไดก็พวกเจ้าสิคุมลุมคุมลุมมาคอยนั่งดักปุ๊บนี่ ข้าเจ้าย่างสองขาไปหันคอยบ่เฮ็ดหยังดอกแต่คอยย่านว่าเจ้าสี่ขาที่เจ้าข้านขึ้นเมื่อหัน มันสิเป็นความใหม่ได
ในพานใหญ่เพิ่นมาแวะมาเยี่ยม โอ้ยรอบค่ำ หากะมานี่บ่ใหญ่
มากำลังมานี่
โอ้คักเนาะแต่พานเฮา
บ่แล้วเห็นฝนตกก็เลยมา
เออ
อาจจะลองลองเบิงหามันโศกมันมันฮะ
บัดมาฮอดนี่เด้ซะ บัดมาฮอดเด้ซะ
โอ้ยมาหอดกะดีใจแหล้วพ่อพ่อน้องพ่อนุ่งอยู่นี่
แหงกระเตินบอกกันนะว่าแหงกระเติน
กะโอ้ยครับพ่อพ่อนี่กะพูดแล้วตีนผู้พูดแล้วว่าหลังผู้พูดละผู้หินแห่พูดละไปแล้ว
เออ โอ้ โอ้ขนาดเนาะ
แล้วก็สิได้กลับลงมาตอนก่อนสิแจ้งแล้วก็เมื่อแล้ว
โอ้แนวนั้นเนาะ
ได้บ่ได้ก็สิได้เมื่อ
โอ้
อืมแนวนั้น
เดินไปเดินเลย
โอ้ย
อาจารย์โกมึงให้มันนั่งพกเลย
สิบสองสิบสองชั่วโมงนี่มีแต่ว่าไปตลอดเลย
<laughs>
โอ้ย
น้ำ
คัน
โกมึงให้เป็นนั่งเขา
อิหยังกันน่ะ
อันนี้บ่โอ้ย
บ่ว่าน้ำ
น้ำ
น้ำใจใจจริง
บ่แม่น อันนี้น้ำตัวนี้หันน้ำ เติมชีวิต
เติมชีวิตโอ้แนวนั้นเนาะ
น้ำตึมลิดบ่
โอ้ เพิ่นมานำกันสองคนทีมงานเพิ่น ก็มาบวกกับเฮากับ พอดีเป็นสี่คน นะ
อืมบ่มีปัญหาอิหยังก็ดี
ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดกิน กำลังสิต้ม
บ่เอาไว้หันหมดแหละ
ต้มไก่กับปิ้งไก่
บ่ออกก็ได้ มีเกลือมี ผักบัวหัวหอมหั่นเอาให้โลดหั่น จะไปบอกหั่นเว้านี่คันว่าโอ้ยมากินข้าวปลาฉันได้มันแซ่บอยู่แล้วจะเสียแนวใด
นี่
พริกเลยตีเลย หมอผู้พริกก็ดี
ใหม่ๆแล้วนะมันจังแซ่บ
โอ้ยไม่บ่เอาเด้อ
โอ้ยน้ำปลาบ่ได้เอามาเนาะลืมน้ำปลาเด้อข่อย
มันเปล่า เดี๋ยวเอา
เอามักเผ็ดอยู่บ่
อืมมากอยู่มันจะเห็นบ้าง
เบิดทุกคนเด้ ถามเบิดทุกคน
เอาเลย
เอาที่เธอสบายใจเลย
มาว่ามีเขาเบิดได้เนาะ พอคั่วหัวปลาได้ดิ
หัวปลาหรือหัวปลา
หัวปลา ปลาสุดแล้วนี่
<laughs> โอ้ โอ้นึกว่าหัวปลา
โอ้ย บ่น่าสิมาเจอกันเนาะ
<laughs> จะได้ก็ไอ้ได้เนาะคนหาอยู่หากินกันในป่าในดงไอ้ได้ก็เจอกันคือเก่ากับบ่มือนึงกับมือนึง
ได้ได้จักโตแล้วมื้อนี้ได้จักโตแล้วอัน
ฮะ
ไก่ป่าได้จักโต
โอ้มาหอดมาคำกับไก่คันตัวเดียวกับไปเอาเลยกับตัวเดียวเลย เห็นไก่คันตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
เออมันคันตัวเดียว
โอ้ นัวได้หลายโต
โดโดไก่คันตัวเดียว
มือยังจะว่ากันไหม
บอกให้เป็นดี อื่นเลย
ปีกมันสุกเลยตีปีกนี่
ชุกแล้วถ้าจะตุ่มจะออกมา
แล้ว เคลียร์บอลที่สบายเดี๋ยวเอาไป
เอาลง
อืม
เททุกน้ำออกก็ได้
เคลียร์บอลเคลียร์บอล
เออเออ
อืม
ลาบห่อใส่นี่ดิ
หลับ
ใส่ตัวเบนเออ
เอาไปล้างก่อน มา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 
มามามา
มามา
มามา มาได้มาได้
เอามาเข้ามา เขาเนี่ยเพียบเลย กินครับ
ห่วยมาย่อฉันมาเขามากินน้ำกันนี่ มามามานี่
เบิ้งเบิ้ง สิ
ไป
จับจับเพิ่นว่า
อืม จับจับมาที่จับจุของมัน
ตามตามประเพณี
อืมโอ้โห
นั่นนี่กูจะจำเอง
ฮะ ไปจะจับบ่
อืม
อืม บ่ ทิมไว้นั่นแหละ มา
ได้ แต่ผ่านใหญ่เพิ่นจัดการ
อืม
เอาปีกไปซะยัง
บ่บ่เอา
เอาเนื้อเนี่ยนะ
จำ เด้อเบิ่งลูกเต้าเด้ออันนี้เท่าอาทิตย์นี่ อันเท่ายัง
มานำกันบ่จักซื้อกันบ่ได้
ดูดู
มันนี่เด้อมึงลูกเด้อ
เบิดเลยโอ้ง่ายง่ายง่าย
อืม
นะคนมากินข้าวนำกันบัดนี้
มามา
มีลาบไก่ ต้มไก่โอ้ยมันเงียงเลยนี่
เงี้ยว
เออมันเงียงมันเงียงปิ้งไก่ ปลากันนี่ เจียว เอาเอา กิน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  กินหมดเลย สดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะจองเองเหรอ อืม จะบุมักจอง อุ้ย แบ่งกัน เฮ็ดคือแสบเนาะ
ยาย
ตัดมันบ่
ยายกินข้าวเสียบ
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวดูได้ อืม
ยายเมื่อยกินข้าวบัด
อืม
ยายกินข้าวแซ่บ ยังมี คนโบราณมา
อืม
จะมาพบพอกันกินข้าวร่วมกัน
อืม
อืม คักแล้วคักแล้ว บอกเองนี่แหละว่าคักแล้ว ปีกมันนานเนาะ มันขอบเลย อืม เย็บแขวก่อน
หืม
เย็บแขว
เจ็บแขวเนาะ
อ่ะบัดนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำโอ้หันในผ่านเพิ่นยังบ่ทันออกอยู่ ชมกับผู้ใดเนาะ
โอ้ยมันแสบหลายนี่เด้เรือหน่อยหนึงนี่
มือแล้วมือแล้วมือครับ
เออบ่เหลือบ่อิ่มบ่อิ่ม
มือมือ
โอ้ เอากินให้เกลี้ยง
เฮ็ด
มันคือหน่อยแล้วเนาะมือมั้ง
เออ หน่อยๆหลายมือนะเอาตัวใหญ่มือ
เอา เอามาได้ อบมัน
เอาบัดนี้ก็ ทีมงานในผ่านเฮาเพิ่นมาแวะกินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปเลย ขึ้นภูพู้นแหล้วเพิ่นก็ได้ เอา เพิ่นแหละ มื้ออื่นไปเจอกันอยู่ภูก็ถ้าว่าเพิ่นยังบ่เมื่อเนาะ แต่ว่าเพิ่นเมื่อแล้วก็บ่เจอ <laughs> เฮาก็สิพากันผูกอูผูกเป้ไว้ ในผ่านเฮาก็สินอนนี้ บ่าวอาทิตย์ก็สินอนนี้ นอนบ่อนนี้ ผูกมาใช่นี่ เด้บ่าวอาทิตย์ก็ผูกเรียบร้อยแล้วบน เปนอนก็ได้อุ้ยไก่ต่อสองตัวก็นอนเฮียงกัน นี่ในผ่านเพิ่นก็โอ้ อาจจะได้มื้อนี้ มีเหือมีแห้งเลยที่มื้อนี้ก็ได้สดน้ำสดใน
เออส่วนหนักมาหอน
อืม อ่ะบัดนี้ก็พวกเขาก็สิพากันรับกันนอนก่อน น้ำน่ะบ่ต้องถามถึง
<laughs> โอ้มีหนามแท้นี่
บ่มีน้ำให้อาบอาบมาแต่บ้านพู้น
ฟังโทนนะวันนี้ <laughs> เออย่างเฮียงเฮียงย่างก็บ่ได้อาบน้ำ
ซักแห้งเลยบัดนี้